สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้เราจะมาสปอยหนังฮิตตลอดกาลอย่าง Fast and Furious สำหรับในภาคนี้ค่ะก็เป็นภาคที่ 2 ที่มีชื่อว่า Too Fast Too Furious เร็วคูณ 2 ดับเบิลแรงท้านรกค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็อยากจะขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปต่อไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมกันได้เลยค่ะ ฉากได้เริ่มต้นขึ้นที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งค่ะ ตอนนี้เขากำลังปิดถนนเพื่อทำการแข่งรถค่ะ จากนั้นเท็ดก็ไปคุยกับสเลฟคนที่ขับรถซูปราสีทองที่นั่งอยู่ตรงกลางนั่นเลยค่ะ ว่าทำไมวันนี้ถึงมีกันแค่ 3 คนเท่านั้น สเลฟบอกว่าอีกหนึ่งคนนั้นติดงานมาไม่ได้ เท็ดจึงบอกว่า 3 คนเนี่ยมันแข่งไม่ได้อย่างน้อยมันต้องมีสัก 4 คน แต่พวกเขาทั้งหมดค่ะก็ยังยืนยันว่าจะแข่งต่อ เท็ดไม่มีทางเลือกค่ะ จึงได้โทรไปหาไบรอัน ด้านไบรอันค่ะที่รับสายก็รีบแต่งตัวออกจากบ้านและตรงมาที่งานโดยทันทีค่ะ โดยรถที่ไบรอันขับนั้นก็คือ R34 เมื่อไบรอันมาถึงค่ะ ทุกคนก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ เมื่อเริ่มต้นการแข่งขันค่ะแน่นอนว่าจะต้องมีการวางเดิมพัน คนที่ชนะก็จะได้เงินทั้งหมดนั้นไปค่ะ เมื่อเริ่มสู่ช่วงการแข่งขันค่ะ ทุกคนก็ต่างเต็มที่กับเกมนี้เอาซะมากๆเลยค่ะ และสองคนที่นำอยู่ก็คือไบรอันกับสเลฟแต่ว่าจุดตัดสินนั้นก็คือก่อนที่จะถึงเส้นชัยค่ะ รถของพวกเขาจะต้องข้ามสะพานไปให้ได้ ซึ่งทั้งคู่ค่ะก็สามารถกระโดดผ่านไปได้ค่ะ แต่เมื่อรถของสเลฟนั้นถึงพื้น ช่วงร่างของรถค่ะก็ได้พังลง จึงทำให้รถของเขานั้นเสียการควบคุมทำให้พุ่งตรงไปยังป้ายเป๊ปซี่เลยค่ะ จึงทำให้เกมนี้ไบรอันเป็นผู้ชนะไปเลยค่ะ เมื่อจบการแข่งขันค่ะเทสก็ได้มอบเงินเดิมพันให้กับไบรอัน ด้านไบรอันเองค่ะ ก็แบ่งเงินจำนวนหนึ่งให้เท็ดด้วยเช่นกัน แต่ก่อนจะกลับไปค่ะไบรอันก็ได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโมนิก้าค่ะ ทั้งคู่ไม่ได้คุยอะไรกันมาก จู่ๆโมนิก้าก็บอกว่าตอนนี้มันได้เวลาหนีแล้วนะและก็เป็นอย่างที่เธอพูดค่ะ เพราะมีรถตำรวจมาดักล้อมไว้หมดแล้วทำให้พวกคนที่มาดูและพวกนักซิ่งค่ะ ก็ต่างหนีหายกันไปหมดเลยค่ะไบรอันค่ะก็ได้รีบขึ้นรถของเขาไปอย่างไวเลย แต่ว่าในครั้งนี้ค่ะ ทางตำรวจมีปืนฉมวกไฟฟ้า ถ้ายิงไปที่รถแล้วระบบไฟฟ้าในรถจะหยุดการทำงานลงทันที ตามคาดค่ะไบรอันถูกจับกุมและยอมจำนนแต่โดยดี เมื่อไบรอันค่ะถูกสอบสวนหัวหน้าเก่าของเขาก็เดินเข้ามา เขาบอกว่ามีงานให้ไบรอันทำและถ้าไบรอันทำสำเร็จ เขาจะลบประวัติให้กับไบรอัน ด้านไบรอันจึงตอบตกลงไปค่ะ ไบรอันค่ะจึงขอคู่หูหนึ่งคนที่ทำงานร่วมกับเขา ในวันรุ่งขึ้นค่ะไบรอันก็ได้พาหัวหน้าของเขามาเจอกับคนที่จะมาเป็นคู่หูของเขา ซึ่งคนนั้นก็คือโรมันค่ะ แต่ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะทำการตกลงทำงานด้วยกันค่ะ ก็มีมวยกันไปก่อนหนึ่งยกค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะ โรมันโดนจับไปไบรอันไม่ได้ไปช่วยเขา จึงทำให้โรมันนั้นแค้นไบรอันมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ ด้านหัวหน้าค่ะก็บอกกับโรมันเช่นกันว่า ถ้างานนี้สำเร็จเขาจะโดนล้างประวัติ นั่นจึงทำให้โรมันตอบตกลงที่จะทำงานคู่กับไบรอันค่ะ เมื่อมาถึงฐานทัพลับของตำรวจค่ะ โรมันไม่ค่อยอยากจะเข้าไปสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขานั้นไม่ค่อยถูกกับที่นี่ และก็มาถึงเวลาที่มอบหมายงานค่ะ ในครั้งนี้ก็คือให้ไบรอันและโรมันเป็นคนขับรถไปส่งของ โดยโมนิก้าค่ะจะเป็นสายสืบไปอยู่กับเวอโรน โมนิก้าค่ะจะเป็นคนส่งข้อมูลให้กับไบรอันและโรมัน โดยรถที่พวกตำรวจนั้นจัดหามาให้ไบรอันและโรมันนั่นก็คือ รถ Mitsubishi E-Grip แบบเปิดประทุนค่ะ และก็ Mitsubishi Evolution 7 นั่นเอง ต่อจากนั้นค่ะโมนิก้าก็จะเป็นคนนำทางทั้งสองคนเพื่อไปที่บ้านของเวอโรน เมื่อพวกเขาออกเดินทางค่ะทั้งไบรอันและโรมันต่างก็แสดงฝีมือการขับรถกันอย่างเต็มที่ทั้งคู่เลยค่ะ เมื่อพวกเขามาถึงบ้านของเวอโรนค่ะ ก็ได้พบกับพวกที่จะสมัครเป็นลูกน้องของเวอโรนเพื่อเข้าส่งของด้วยเหมือนกัน บททดสอบแรกค่ะก็คือ ใครที่สามารถไปเอาของในรถที่จอดอยู่ลานจอดรถที่ท่าเรือได้ก่อน จะได้เข้าทำงานกับเวอโรนค่ะ พวกผู้สมัครก็ต่างวิ่งหน้าตั้งไปที่รถของตัวเองทันที แต่รถที่นำมาก็คือเป็นรถของไบรอันและโรมันค่ะ เพราะพวกเขานั้นมีฝีมือการขับรถที่สุดยอดมากๆ จึงทำให้คนอื่นๆนั้นตามไม่ค่อยทัน พวกคนอื่นๆที่จะมาสมัครเป็นลูกน้องของเวอร์โรนต่างก็ขับรถชนนู่นนั่นนี่เละเทะไปหมดเลยค่ะ ไบรอันค่ะก็ได้มาถึงที่ลานจอดเรือเป็นคนแรก เขาพยายามหารถของเวอร์โรนค่ะ พอเจอปุ๊บโรมันก็ต่อยกระจกจนแตกทันที แต่หารู้ไม่ว่ารถคันนี้ค่ะไม่ได้ล็อกประตูตั้งแต่แรก และแล้วค่ะทั้งคู่ก็ได้ของชิ้นนั้นมา แต่อยู่ๆก็มีตำรวจค่ะโผล่มาโรมันจึงยิงสกัดไว้ก่อน แล้วค่อยรีบชิ่งหนีกันทั้งคู่ค่ะ จากนั้นค่ะทั้งคู่ก็รีบตรงมาที่บ้านของเวอโรน เพื่อที่จะนำเอาของมาให้เขานั่นเอง ไบรอันกับโรมันค่ะก็ได้มาคุยกับเวอโรนเขาบอกว่าที่ให้ทั้งคู่ไปเอาของนะเป็นแค่บททดสอบเฉยๆว่าทั้งคู่จะขับรถได้เร็วสักแค่ไหน เพราะว่าท่าเรือที่พวกเขาไป มันก็เป็นของเวอโรนทั้งนั้น จากนั้นค่ะไบรอันและโรมันก็ได้มาที่อู่รถเพราะต้องการจะเช็คว่าเครื่องยนต์ของเขาทั้งสองคันนั้นปกติดีอยู่หรือเปล่า จากนั้นค่ะไบรอันก็ได้ไปคุยกับเท็ดค่ะเพราะเขาต้องการจะหาที่นอนให้กับโรมัน และเขาก็บอกว่าให้ไปนอนในเรือของเขาได้เลย โรมันถามเท็ดว่าเดี๋ยวนี้ยังขับรถซิ่งอยู่หรือเปล่า เขาจึงตอบกลับว่าเคยขับที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ชนค่ะ เขาจึงไม่กล้าขับรถเร็วอีก สาเหตุหลักๆ ที่พวกเขาเอารถมาที่อู่คือต้องการจะให้ช่างเนี่ยเอาตัว GPS ที่ติดอยู่กับรถออกค่ะ แต่ช่างเขาบอกว่าอันนี้มันงานยากมากๆเลย เพราะระบบ GPS ที่ติดอยู่ในรถทั้งสองคันนี้มันเชื่อมอยู่กับระบบหลักของรถไม่สามารถที่จะดึงออกได้นั่นเองค่ะ ในขณะที่กำลังคุยกันอยู่ค่ะ โรมันก็ได้สังเกตเห็นว่ามีลูกน้องของเวอโรนค่ะ สะกดรอยตามพวกเขาอยู่ โรมันจึงเข้าไปเบี่ยงเบนความสนใจโดยการฉีดน้ำยาเช็ดกระจกลงบนกระจกรถ แล้วจุดไฟทันที โรมันก็รีบวิ่งขึ้นรถของไบรอัน และทั้งคู่ก็ขับไปที่ฐานทัพลับของตำรวจค่ะ พอมาถึงค่ะโรมันก็ได้รายงานกับหัวหน้าว่าเดี๋ยวเวอโรนเนี่ยจะให้พวกเขาขับรถไปส่งของ แต่ว่ายังไม่ได้บอกวันเวลาและสถานที่ โรมันค่ะเกือบจะมีเรื่องกับตำรวจท้องที่ค่ะ ซึ่งตำรวจท้องที่เนี่ยเป็นคนติด GPS ไว้ที่รถของพวกเขา และเกือบจะทำให้พวกเขานั้นเผยตัวตนว่าเป็นสายลับของตำรวจค่ะ โรมันกับไบรอันค่ะ จึงได้ไปหารถคันใหม่ ตกดึกในคืนนั้นเองค่ะ เท็ดก็ได้จัดการแข่งขันแบบเล็กๆขึ้น กฎก็คือให้ขับวนไปในจุดที่ตั้งไว้และกลับมาสลับตัวกับเพื่อน แล้วก็ขับแบบนี้อีกรอบ ถ้าใครถึงก่อนจะเป็นฝ่ายชนะไป ผู้แพ้ก็จะต้องเสียรถค่ะ การแข่งขันนั้นยากลำบากมากเพราะว่ารถของคู่แข่งนั้นมีแรงม้าที่สูงกว่ามากๆเลยค่ะ แต่ว่าไบรอันและโรมันค่ะก็เก็บท่าไม้ตายเอาไว้นั่นก็คือไนตรัส พวกเขากดมันเมื่อใกล้จะถึงเส้นชัย ผสมกับลูกเล่นและเทคนิคของไบรอันนิดหน่อย จึงทำให้พวกเขานั้นชนะในเกมนี้ไปได้ในที่สุดค่ะ หลังจากนั้นค่ะไบรอันและโรมันก็ได้มาที่ปาร์ตี้แห่งหนึ่งที่เวอโรนชวนมา ซึ่งที่นั่นค่ะมีโมนิก้ารออยู่ แต่ว่าเวอโรนค่ะยังไม่มาโมนิก้าจึงถือโอกาสนี้คุยกับไบรอันซะก่อน ดูเหมือนว่าโมนิก้าเนี่ยจะชอบไบรอันอยู่ แต่กลายเป็นว่าเวอโรนค่ะอยู่ที่นั่นตั้งแต่แรก แต่พวกเขานั้นไม่ได้สังเกตเห็นค่ะ เวอโรนค่ะรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากที่ไบรอันมาคุยกับโมนิก้าที่เป็นเด็กของเขา แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรไบรอันเพียงแต่พูดว่าไบรอันเนี่ยใจถึงดี พวกเขาค่ะมาถึงที่ห้องห้องหนึ่งก็ได้เจอกับตำรวจคนหนึ่งค่ะที่เป็นลูกน้องของเวอโรน เขาโดนบังคับให้เปิดเส้นทางค่ะในวันที่ส่งของเป็นเวลา 15 นาที และตำรวจคนนี้ก็ตอบตกลงค่ะ ก่อนกลับค่ะเวอโรนก็ไปบอกโมนิก้าว่าอย่าไปอ่อยผู้ชายคนอื่นอีก เพราะเขานั้นหึงมากเวลาที่โมนิก้านั้นพูดคุยอยู่กับไบรอัน จากนั้นค่ะไบรอันและโรมันก็ไปแวะหาเท็ดที่อู่เพื่อพูดคุยอะไรกันนิดหน่อย เช้าวันต่อมาค่ะโมนิก้ามาหาไบรอันเพื่อบอกว่าเวอโรนจะจัดการกับเขาเมื่อส่งของเสร็จ และในจังหวะนั้นเองค่ะ ลูกน้องของเวอโรนค่ะ ก็มาหาพวกเขาเช่นกัน ดีนะคะ ที่โรมันพูดคุยถ่วงเวลาเอาไว้ค่ะ ลูกน้องของเวอโรนนั้นมาตามหาตัวโมนิก้าแต่ก็ไม่พบค่ะเพราะโมนิก้านั้นหนีไปแล้ว และเมื่อลูกน้องของเวอโรนกำลังจะกลับค่ะ โรมันก็ได้ไปพูดจายั่วเลยทำให้ทั้งคู่นั้นต้องชกต่อยกันค่ะ และในขณะที่ชุลมุนกันอยู่นั้นค่ะ เวอโรนก็ได้มาปรากฏตัวและบอกกับพวกเขาว่าในวันที่ส่งของลูกน้องของเขาจะนั่งรถไปกับไบรอันและก็โรมันด้วย เมื่อเวอโรนค่ะ กลับมาถึงบ้านก็พบว่าโมนิก้านั้นนอนอาบแดดอยู่จึงเข้าไปถามเธอว่าเธอนั้นไปไหนมา แต่เธอก็ตอบว่าไปกินข้าวกับเพื่อนมา จากนั้นค่ะไบรอันกับโรมันก็ได้มาที่ฐานลับตำรวจค่ะ เพื่อรายงานว่าเวอโรนข่มขู่ตำรวจในพื้นที่ให้เปิดทางเพื่อส่งสินค้าไปที่ลานบิน และหลังจากนั้นค่ะก็จะฆ่าพวกเขาทิ้ง เลยทำให้หัวหน้าของพวกเขานั้นไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เลยอยากจะให้ยกเลิกภารกิจ แต่ตำรวจท้องที่บอกว่า เขานั้นเป็นเพียงคนเดียวค่ะที่มีสิทธิ์ยกเลิกภารกิจและบอกให้พวกเขานั้นทำงานต่อไป ไบรอันและโรมันได้ยินอย่างนั้นค่ะ ก็รู้สึกไม่โอเคเป็นอย่างมากเลยค่ะ พวกเขาจึงคิดแผนที่จะเก็บเงินของเวอโรนไว้เอง จากนั้นค่ะ พวกเขาจึงไปหาเท็ดเพื่อเตรียมสถานที่และเตรียมรถเพื่อจะใช้ในการสับเปลี่ยนค่ะ หลังจากนั้นค่ะทั้งสองจึงได้มาคุยปรับความเข้าใจกันค่ะ เรื่องที่โรมันนั้นโดนจับไบรอันบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง ถ้าเกิดว่าเขารู้เรื่องเนี่ยเขาจะต้องไปช่วยอย่างแน่นอนเหมือนกับที่เขานั้นปล่อยดอมไปค่ะ เวอโรนกับโมนิก้าค่ะก็ไปขึ้นรถ ด้านพวกตำรวจก็เตรียมพร้อมกับภารกิจ และบอกว่าถ้ารถคันนี้ไปถึงลานบินให้บุกจับโดยทันที และในเวลาเดียวกันค่ะ พวกไบรอันและโรมันก็มาเอาเงินที่ถูกซ่อนไว้ใต้ฝาผนังบ้าน จากนั้นค่ะพวกเขาก็รีบขับรถหนีตำรวจสุดชีวิตเลยค่ะ พวกตำรวจค่ะก็ได้เตรียมฉมวกไฟฟ้าเตรียมยิงเพื่อหยุดการทำงานของระบบไฟฟ้าในรถ ไบรอันค่ะไม่ยอมเขาจึงเอื้อมมือไปดึงฉมวกไฟฟ้าที่ติดอยู่กับรถออก จึงทำให้พวกเขานั้นสามารถขับรถไปต่อได้ค่ะ จากนั้นค่ะพวกเขาก็ขับรถมาถึงที่โกดังที่เตรียมการไว้ ไบรอันค่ะได้ให้พวกรถกระบะออกมาจัดการกับพวกตำรวจ จากนั้นค่ะทั้งสองจึงเปลี่ยนไปใช้รถคันอื่น และขับไปพร้อมกับรถซิ่งคันอื่น ในจังหวะที่กำลังชุลมุนกันอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งพวกตำรวจค่ะก็ตามรถ Evo 7 ไปก็ต้องตกใจเพราะว่าคนขับนั้นไม่ใช่ไบรอันกับโรมัน แต่เป็นเท็ดและสุกิต่างหากค่ะ ซึ่งในตอนนี้ค่ะไบรอันกับโรมันขับคาเมโลกับดอ จชาเลนเจอร์อยู่ค่ะ และโรมันก็จัดการกับลูกน้องของเวอโรนโดยการกดไปที่ปุ่มเพื่อให้เก้าอี้ฝั่งคนนั่งนั้นดีดตัวออกไปค่ะ และพอพวกตำรวจไปที่ลานบินก็ไม่ได้เจอกับพวกเวอโรน เพราะมันคือกับดักของเวอโรนค่ะ ไบรอันจึงขับรถไปตามทางที่ลูกน้องของเวอโรนบอก และก็ได้มาหยุดอยู่ที่ท่าเรือค่ะ ในตอนนี้เวอโรนรู้แล้วว่าใครเป็นสายของตำรวจ ซึ่งนั่นก็คือโมนิก้านั่นเอง เพราะเวอโรนนั้นบอกกับโมนิก้าเพียงแค่คนเดียวเรื่องที่ว่าจะไปที่ลานบิน แต่จริงๆ แล้วเขาจะหนีทางเรือต่างหากค่ะ และในจังหวะที่ลูกน้องของเวอโรนกำลังจะจัดการกับไบรอันอยู่นั้นค่ะ โรมันก็มาช่วยเอาไว้พอดี จากนั้นทั้งคู่จึงได้ขับรถตามเรือของเวอโรนไป ไบรอันเนี่ยตัดสินใจจะกระโดดไปที่เรือ แต่ว่าโรมันไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะมันอันตรายมากๆ ในฉากนี้ค่ะ ทุกคนนี่ลุ้นกันมากๆเลย เพราะมันเหมือนรถคันนั้นจะกระโดดไปไม่ถึงค่ะ แต่สุดท้ายก็รอดค่ะ เพราะรถได้พุ่งลงที่ส่วนหลังของเรือพอดี เวอโรนพยายามจะใช้ปืนยิงที่ไบรอันค่ะ แต่ก็ไม่ทัน เพราะไบรอันนั้นสามารถยิงได้ก่อน จึงทำให้เวอโรนนั้นถูกยิงจนล้มลงไปค่ะ หลังจากจบงานค่ะ ไบรอันและโรมันก็ได้มาคุยกับพวกตำรวจเกี่ยวกับเรื่องที่จะล้างประวัติให้พวกเขา และพวกตำรวจก็ทำตามข้อตกลงเรียบร้อยแล้ว พอไบรอันกับโรมันค่ะเดินออกมาเขาก็บอกกับโรมันว่าเขาเนี่ยอยากจะเปิดอู่ซ่อมรถ ซึ่งโรมันก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ เพราะในตอนนี้ค่ะ พวกเขามีเงินที่แอบขโมยมาจากเวอโรนด้วย และหนังก็จบลงค่ะ
หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือหากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะคะ ดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ